ดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพาลูกค้ามาดูเป็น ISUZU D-MAX นะคะรถทำมาหากินรถวิ่งงานนะคะเป็นตัวสีเทาแลมโบนะคะคุณลูกค้าปี 2021 นะคะเครื่อง 1.9 S นะคะ นี่คันนี้หล่อมาก คันนี้ใส่แม็กมาไว้แล้ว4ล้อนะคะคุณลูกค้าหรือถ้าคุณลูกค้าวิ่งงานที่มันเกินตัน 5 2 ตันนะคะจะแนะนำให้ล้อหลังเป็นล้อกระทะผ่านะคะยางบรรทุก XCD 2 เสริมแหนบ2เส้นนะคะแล้วก็เป็นล้อแม็กคู่หน้าไปทั้งหล่อทั้งใช้งานได้จริงนะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันนะคะว่ารถปี 2021 ของเราคันนี้จะไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ ห้องโดยสารก็คือใหม่มากนะคะคุณลูกค้าการใช้งานคือน้อยมากนะคะพลาสติกหุ้มกระจกยังไม่ได้เอาออกเลยนะคะ นี่เลขไมล์ 25,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับเลขไมล์ของคันนี้นะคะคันปี 2021 ของเรานะคะราคาขาย 549,000 บาทนะคะคุณลูกค้าเคลียร์ดีๆก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีภาษีพรบนะคะ รับประกันเครื่องและเกียร์นะคะทุกคันนะคะ6 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะพร้อมฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนานถึง 1 ปีนะคะคุณลูกค้าน้ำมันหมดยางแตกยางรั่วสามารถเรียกใช้บริการตรงนี้ได้เลยนะคะเราแถมให้คุณลูกค้าฟรี1 ปีนะคะบางทีรถคันใหม่ๆปี 21 22 นะคะคุณลูกค้า ประกันศูนย์ยังเหลือคุณลูกค้าไม่มั่นใจก็สามารถเอาไปให้ศูนย์ดูแลได้เลยนะคะตู้ก็จะเป็น2 เมตร 10นะคะความสูงตู้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เมตร 8 2 เมตร 2 เมตร 10อยากได้เป็นคอกก็สามารถเลือกได้เหมือนกันตัวนี้เราฟรีให้คุณลูกค้าพร้อมกับจดทะเบียนลงเล่มให้นะคะ คุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสนใจจะออกรถจะทำยังไงดีนะคะไม่มั่นใจไม่แน่ใจแอดไลน์จันมานะคะพร้อมเปิดกล้องวิดีโอคอลดูรถกันนะคะ ร้านเราร้านใหญ่นะคะคุณลูกค้ามีรถมากกว่า200คันคุณลูกค้ามั่นใจหายห่วงได้เลยนะคะไม่มีย้อมแมวไม่มีย้อมสีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นรถรุ่นไหนฝากคุณลูกค้าติดตามแล้วก็ support เด็กคนนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ